เอ๊ะแล้วพวกชกมาจากเชียงรายคนเนี่ย
กาการครับ
ประการ
การไปวันนี้ไปประชุมที่กรุงเทพครับ
ไปปราบยาเสพติด
กรรมาธิการทหารครับ
ไปปราบยาเสพติดด้วยกัน
ครับ
สามารถรองผู้ว่าหรือไม่ครับเพราะว่าอยู่
น่าจะใช่
วันนั้นโทรมาหาตอนเช้าใช่ไหม
ครับ
พี่โทรหาน้องอ่ะ คนที่ไหนเนี่ย เมืองหมูย่าง ยะลา แล้วบัวไปนะ
ครับผม
ท่านได้มอบหมายผม ในฐานะผอ.สปก.กปต.ว่า จะทำไงเนี่ยให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่3จังหวัดภาคใต้และ4อำเภอเข้าใจ ว่ารัฐบาลเนี่ยไม่ใช้ความรุนแรงโดยเด็ดขาด และโดยเฉพาะผมเนี่ยเป็นสายพิราบ
อืม
มาสร้างความเข้าใจ ส่วนผมจะทำอะไรตามลำพังก็ไม่ได้ ก็ต้องปรึกษาหรือท่านแม่ทัพกรณภาค 4และท่านผบ.ตร.ผมถูกฝ่ายค้านด่ามา5 เดือน โอ้จะเหลือไม่ยอมลงมาปากใต้ ขี้กลัวแค่ไม่ใช่พวกพรรคประชาธิปัตย์ ผมไม่ได้ดูถูก เขาไม่ได้เป็นทหารเขาไม่ได้เป็นตำรวจ เขาไม่เข้าใจคำว่าภาระของหน่วย ภาระของหน่วยเนี่ยผมเป็นรองนายกมาหน่วยก็ต้องดูแล เขาต้องมีการตรวจสอบการประเมินสถานการณ์การพาไปไหนไม่นี่ ก็ผมรับราชการตั้งแต่เป็นในสิบเอกของทัพบก ผมดูแลความปลอดภัยระดับพื้นฐาน ผมมาจากในสิบ ผมเป็นสารวัตรกองปราบผู้ในสมประเทศไทย ปากใต้ผมก็มาประจำ ปี23มาอยู่ปีหนึ่ง แต่จากนี้ต่อไปจะมาบ่อยๆ
ค่ะ
หนูไม่มาเปล่า
มาอยู่ที่นี่ค่ะ
ฮะเอาเลย
ค่ะ
แล้วหนูว่าผมตื่นเต้นเหรอมาเนี่ย
ค่ะ
ตื่นเต้นเหรอ
เปล่าค่ะ สบายสบายนะคะค่ะขอบคุณมาก
ครับขอบคุณครับ ไม่ถ้าจะหายตื่นเต้นเดี๋ยวเย็นนี้ไปกินสบายใจนะ
สบายใจมากค่ะ
ไม่มีเฉลิมตัวจริงแล้วเนี่ย เมื่อกี้พอมขึ้นไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าไปชวนนั่งรถ
อืมค่ะฝนตกเลยค่ะ
เป็นไง